สวัสดีครับ พี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มวันนี้ขอนำความรู้ข้างคอกมานำเสนอเกี่ยวกับ เชือกอ่องคอนะครับ หรือเชือกที่ผูกคอวัวควาย พี่น้องถ้าพี่น้องชอบความสวยงามนะครับเนี่ยใส่เชือกอ่องคออย่างนี้ สวยงามจริงนะครับ แต่ในกรณีที่วัวอายุเยอะแล้ว ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าวัวกำลังเจริญเติบโตนะวัวเด็กๆ พี่น้องครับจะต้องคอยระวังนะ ต้องคอยระวัง ระวังอะไรครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ถ้าทำตึงเกินไปนะครับมันก็จะ ทำให้เชือกเนี่ยครับบาดเข้าไปในหนัง คอแล้วก็จะทำให้เป็นแผลลุกลาม ถ้าเราไม่ได้หมั่นสำรวจหมั่นตรวจตานะครับ จะทำให้หนอนเจาะหนอนชัย จะทำให้แผลที่คอใหญ่มากขึ้นมากขึ้น เพราะเชือกบาดหนังคอนะครับ แต่ถ้าวัวควายอายุมากแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าการเจริญเติบโตมันไม่เจริญเติบโตเพิ่มมากๆนะครับ แต่ถ้าวัวเล็กๆควายเล็ก ๆ พี่น้องต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับเชือกอ่องคอ หรือเชือกสะพายก็ตามแต่นะเชือกสะพายก็เหมือนกัน พี่น้องก็ต้องคอยตรวจตานะครับ ไม่ใช่ว่า เราทำให้เขาแล้วไม่ค่อยได้ตรวจตรา มันจะทำให้เกิดความสูญเสียได้นะครับ เพราะว่าเชือกสะพายเนี่ยวัวควายโตขึ้นทุกวัน แต่ถ้ามันหยุดโตแล้วอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าวัวควายอายุเยอะแล้วหยุดโตแล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าวัวควายอายุน้อยๆนะครับ ยังจะมีการเจริญเติบโตอยู่ พี่น้องต้องคอยสำรวจตรวจดูนะครับ ว่าเชือกสะพายตึงหรือไม่ เชือกอ่องคอตึงหรือเปล่า ถ้าตึงต้องผ่อนให้ยานนะครับ ต้องผ่อนให้มันหย่อนยะหย่อน ไม่เช่นนั้นมันจะบาดสะพายนะครับ บาดจมูกไปถึงกระดูก วัวควายจะไม่กินวัวควายจะเจ็บปวดทรมาน แล้วก็จะเจริญเติบโตช้ามาก นะการเจริญเติบโตช้าๆแล้วถ้าเป็นเชือกอ่องคอมันก็จะบาดหนังขาด แล้วก็ทำให้แมลงวันหยอดไข่ ก็จะทำให้แผลเป็นหนอน ถ้าไม่ได้สนใจใส่ใจดูนานๆ จะทำให้แผลลุกลามใหญ่โต มีสูญเสียถึงชีวิตได้นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นนะ แค่เรื่องเล็กๆ แค่นี้ครับแต่เชือกสะพายนี้ไม่ถึงขนาดไม่มีเป็นหนอนนะครับ เพราะวัวควายมันจะเลียของมันเองแต่นั่นแหละครับ มันก็จะทำให้สูญเสีย การจมูกก็จะเป็นรูกว้าง ก็จะทำให้ บังคับยากจะทำให้วัวควายดื้อแล้วก็ จะทำให้ไม่ค่อยกินมันจะเจ็บนะครับ ต้องคอยตรวจนะ รูจมูกอย่าให้มันขยายกว้างได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ให้แคบเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งให้เท่าเชือกตลอดชีวิตได้ยิ่งดีนะของผมเองนะครับวัวควายผมนะฮะรูจมูกจะไม่กว้างกว่าเชือกมากนะครับ บางตัวก็จะเท่าเชือกเลย ถึงแม้ว่าจะเจาะสะพายมาเป็น10 ปีแล้วก็บางตัวก็ยังเท่าเชือกนะครับ เพราะว่าผม ไม่ค่อยได้จูง ไม่ค่อยได้มัดนะครับ พี่น้อง ฝากเรื่องเชือกนี้ไว้นะพี่น้องต้องคอยหมั่นระมัดระวังนะครับ เรื่องเล็กๆ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเราไม่ระมัดระวังไม่ตรวจตาให้ดีๆนะครับ นะฝากเอาไว้ด้วยความห่วงใยจากซันดาฟาร์มครับ สวัสดีครับ